สวัสดีครับ THANAPROM 45แผ่บุญเป็นกุศล ขอนำทุกท่านมารับชมรับฟังบทสวดบูชาพระประจำวันเสาร์ ซึ่งได้แก่พระปางนาคปรกครับ โดยมีความเป็นมาว่า เมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้และประทับบำเพ็ญสมาบัติเสวยวิมุตติสุข อันเกิดจากความพ้นกิเลสอยู่ ณ อาณาบริเวณที่ไม่ไกลจากต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งละ7 วันนั้น ในสัปดาห์ที่3นี้เอง ก็ได้ไปประทับใต้ต้นมุจริน ขณะนั้นฝนได้ตกลงมาไม่หยุด พญานาคตนหนึ่งชื่อมุจรินนาคราช ก็ได้ขึ้นมาแสดงอิทธิฤทธิ์เข้าไปวงขนด7 รอบ แล้วแผ่พังพานปกพระพุทธเจ้าไว้มิให้ฝนตกต้องพระวรกาย เหมือนกั้นเศวตฉัตรถวายพระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยความประสงค์มิให้ฝนและลมหนาวสาดต้องพระวรกาย ทั้งป้องกันเหลือบยุงบุ้งริ้นไร และสัตว์เลื้อยคลานทั้งมวลด้วย จนฝนหายจึงได้แปลงร่างเป็นมานพเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระปางนาคปรกจึงเป็นสัญลักษณ์ของความศรัทธาในพระพุทธเจ้า มีอานิสงส์ทางแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมครับ ขอเชิญสาธุชนทุกท่านสวดบูชาด้วยศรัทธาอันดีงาม มีสมาธิมีสติตั้งมั่นพร้อมกันเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะสัจเจนะโสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ ยะโตหังภคินิอริยายะ ชาติยาชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะปานังชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสทิเตโหตุ โสทิคัพพัสสะ